Double kill.
ดีใจครับ อยากกลับมาแก้มือด้วยครับ ซีซั่นที่แล้วทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ซีซั่นนี้มั่นใจแน่นอนครับ
ชิวๆครับ เพราะพวกเราผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้ว และครั้งนี้พวกเราจะคว้าแชมป์ให้ดู
ก็มีทีมหน้าใหม่เข้ามาเยอะนะครับ ทุกทีมแข็งแกร่งหมดเลยครับ ทีมผมก็มีการเตรียมแผนมาดีครับ
Triple kill.
แชมป์โปรลีกก็แค่โบนัส เป้าหมายหลักคือ World Series ครับ
ทีมเราอยากไป World Series ครับ ก็คืออยากติดหนึ่งในสองของไทยครับ
เต็มร้อยครับ เพราะพวกเราทำการบ้านและเตรียมแผนมาดี
ซีซั่นนี้มั่นใจมากครับ line up นี้อยู่ด้วยกันมานานครับ สื่อสารค่อนข้างรู้ใจครับ
Quadra kill.
ต่อให้เก่งแค่ไหนก็พวกผมไม่ลงหรอกครับ อยากลงมาตัดก็เชิญ เดี๋ยวเอาให้จมกองท้ายตารางเลย
ถ้าห้าวนักก็ลงมาวัดกับทีมผมนะครับ
คราวก่อนแค่ต่อให้ ตอนนี้ไม่มีพลาด
สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคมนี้ เที่ยงตรง เจอกันได้เลย
สิบห้า สิบหก ตุลา เที่ยงตรง KOG พร้อมลุยครับ
ดูครบจบแจก ครบแสนแจกฟรียกเซิร์ฟ
ดูครบจบแจก ครบแสนแจกฟรียกเซิร์ฟ
Double kill.
กิจกรรมดูครบจบแจกในวันที่ สิบห้า และ สิบหก ตุลาคม ในแต่ละวันเมื่อยอดผู้ชมพร้อมกันถึง หนึ่งแสน คน จะได้รับไอเทมสุดพิเศษ และเมื่อยอดผู้ชมพร้อมกันครบ หนึ่งแสน คนทั้ง สอง วัน รับไปเลย skin ปืน จี สามสิบหก Bone of Terror แบบถาวรฟรีพร้อมกันยกเซิร์ฟ